เบญญาแพ็ตช์ แผ่นปิดแผลกันน้ำพร้อมแผ่นดูดซับไม่ติดแผลและป้องกันการติดเชื้อ ภาพที่ทุกท่านจะได้เห็นต่อไปนี้อาจเป็นภาพที่สะเทือนใจและไม่น่ามอง นี่คือภาพแผลของผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนของการเป็นแผลติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งพบได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเบาหวาน โดยทั่วโลกมีผู้ป่วยเบาหวานกว่า สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านราย และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกับในประเทศไทยที่จะมีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มถึง ห้าจุดสาม ล้านรายในปี สองพันสี่สิบ จากข้อมูลดังกล่าว จะมีผู้ป่วยเบาหวานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านคนทั่วโลก และกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนในประเทศไทย มีภาวะแทรกซ้อนของการเป็นแผลเรื้อรัง ซึ่งหากไม่รับการรักษาและดูแลที่ถูกวิธี ผู้ป่วยอาจจะถึงขั้นต้องสูญเสียอวัยวะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดขึ้น มีรายงานว่าทุกๆ สามสิบ วินาทีจะมีผู้สูญเสียขาหรือเท้าจากเบาหวานหนึ่งข้าง และมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเหล่านี้อาจเสียชีวิต เพื่อป้องกันการสูญเสียเหล่านี้ การดูแลแผลเบาหวานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ปัจจุบันการดูแลแผลเบาหวานมักใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ร่วมกับผ้าก๊อซปิดแผล โดยพบว่าผู้ป่วยมักเกิดความเจ็บปวดเวลาดึงผ้าก๊อซออกจากแผล สีของยาเลอะเสื้อผ้า ขั้นตอนในการทำแผลยุ่งยากหลายขั้นตอน รวมทั้งกับปริมาณยาไม่เหมาะสมกับขนาดของแผล แผ่นปิดแผลบางชนิดดูดซับสารคัดหลั่งได้น้อยทำให้ต้องทำแผลบ่อย ถ้าแผลแห้งติดกับผ้าก๊อซอาจต้องใช้ยาหรือสารเคมีบางชนิดเพื่อช่วยให้ลอกออกง่ายขึ้น และลดความเจ็บปวดเวลาดึงผ้าก๊อซออกจากแผล เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจถึงความเจ็บปวด กรุณารับชมคลิปวิดีโอต่อไปนี้ ทางเราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในรูปแบบของแผ่นปิดแผลเพื่อสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น โดยเราเลือกใช้แผ่นแปะอเนกประสงค์จากยางพารา เป็นงานวิจัยโดยทีมวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกวิภูการกรสุรปราณี ซึ่งมีการใช้งานจริงในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ เพื่อป้องกันการกดทับบริเวณใบหู โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองในผู้ป่วย ตำรับยาสมุนไพรสำหรับรักษาแผลติดเชื้อเรื้อรังเป็นตัวยาได้มีการนำตำรับยาปูดเบญกานีไปใช้จริงในผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งทุกเคสบาดแผลจะปิดสนิทและหายเร็วกว่าการรักษาแบบทั่วไปในโรงพยาบาลถึง สี่ เท่า จากแนวคิดการรวมสองงานวิจัยคุณภาพ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เบญญาแพช แผ่นปิดแผลกันน้ำ พร้อมแผ่นดูดซับไม่ติดแผล และป้องกันการติดเชื้อ โดยแผลเรื้อรังส่วนใหญ่จะประกอบด้วยเชื้อแบคทีเรียและสารคัดหลั่ง เช่น เลือดและหนองจำนวนมาก เบญญาแพช เป็นแผ่นปิดแผลที่ใช้ยางพาราเป็นวัสดุหลัก และผ่านการพัฒนาให้มีคุณสมบัติในการดูดซับของเหลวได้อย่างดีเยี่ยม มีความยืดหยุ่นสูงสามารถแนบไปกับบริเวณบาดแผล เมื่อดูดซับสารคัดหลั่ง แผ่นยางจะค่อยๆบวมและเกิดเป็นเจลเคลือบแผ่นยาง ทำให้ลอกออกง่ายไม่ติดแผลช่วยลดความเจ็บปวด เนื่องจากแผ่นยางมีรูพรุน ทำให้ออกซิเจนสามารถเข้าสู่บาดแผลช่วยให้เนื้อเยื่อที่บาดแผลเจริญได้ดี ส่งเสริมให้แผลหายเร็ว ช่วยป้องกันบาดแผลจากแรงกระแทก และแผ่นยางสามารถปลดปล่อยตำรับยาปูดเบญกานี ซึ่งช่วยลดการติดเชื้อและช่วยสมานแผล การรวมสองนวัตกรรมเข้าด้วยกัน ทำให้เบญญาแพชมีประสิทธิภาพในการรักษาแผลเรื้อรัง ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นและสะดวกต่อการใช้งาน จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าเบญญาแพชสามารถยับยั้งเชื้อดื้อยาที่เป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดแผลเรื้อรัง และช่วยเร่งการแข็งตัวของเลือด นอกจากนี้ เบญญาแพชเป็นวัสดุปิดแผลที่ทำจากยางพารา ซึ่งได้จากการปรับปรุงสูตรให้มีคุณสมบัติเฉพาะที่สามารถอุ้มน้ำได้มากถึง แปดร้อย เท่าของน้ำหนักแห้ง โดยไม่ก่อให้เกิดความเป็นพิษในเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ ผลการทดสอบในอาสาสมัครที่มีแผลติดเชื้อซึ่งมีทั้งเลือดและหนอง พบว่าเมื่อนำเบญญาแพชมาปิดบนบาดแผล แผ่นยางจะดูดของเหลวจากแผล ทำให้แผ่นยางพองตัวและลอกออกได้ง่าย ในขณะเดียวกันตัวยาที่อยู่ในแผ่นยางจะค่อยๆปลดปล่อยออกมาสู่แผล ทำให้แผลปิดสนิทและหายภายใน ห้า วัน เมื่อนำเบญญาแพชมาเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์สำหรับแผลเรื้อรังในท้องตลาด จะเห็นได้ว่าเบญญาแพชมีคุณสมบัติครบทุกด้าน คือเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ มีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อโรค ช่วยสมานแผลและสามารถดูดซับสารคัดหลั่ง ตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลแผลทั่วโลกมีมูลค่ากว่า หกแสนล้านบาท โดยมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดแผลผู้ป่วยเบาหวานในประเทศไทยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท และตลาดของเบญญาแพชที่เราคาดว่าจะเข้าถึงได้ในปีแรกคือ หกจุดแปด ล้านบาท โดยประมาณการจาก Innovator ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลที่อาจยอมรับผลิตภัณฑ์ใหม่ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรา คือ ผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลเรื้อรังหรือแผลติดเชื้ออื่นๆ พนักงานขายร้านขายยา โรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน ช่องทางการผลิตและจำหน่ายของเราเป็นแบบ บี ทู บี ทู ซี ผ่านบริษัทที่ได้รับมาตรฐาน ช่องทางการหารายได้คือ จำหน่ายให้ร้านขายยาและโรงพยาบาลผ่านพนักงานเสนอขายสินค้า เนื่องจากเบญญาแพชเป็นวัสดุทางการแพทย์จึงจำเป็นที่จะต้องทดสอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพในสัตว์ก่อนนำไปใช้ในคน ดังนั้นเราจึงต้องการเงินทุนที่จะนำไปทดลองในโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยใช้งบประมาณ หนึ่งล้านบาท และนำไปทดสอบทางคลินิกกับผู้ป่วยที่มีแผลติดเชื้อเรื้อรังในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จำนวน ห้าสิบ ราย โดยใช้เงินทุน สาม ล้านบาท รวมระยะเวลาประมาณ สอง ปี นอกจากการลดความเจ็บปวดจากการทำแผล เบญญาแพชเป็นแผ่นปิดแผลที่ต้องใช้วัสดุหลักจากยางพารามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงช่วยเพิ่มมูลค่าของยางพาราได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า ทางทีมเราได้ทำการสำรวจความคิดเห็นในลูกค้ากลุ่มเป้าหมายกว่า สองร้อยสี่สิบ คน พบว่าเบญญาแพชมีความน่าสนใจและสามารถแก้ปัญหาในการดูแลรักษาแผลในระดับมาก และหากมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา สมาชิกในทีมเป็นนักวิจัยและนักศึกษาระดับปริญญาเอกที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการวิจัยเพื่อประยุกต์ใช้สมุนไพรหรือยางพาราในการประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมทางการแพทย์ เรามีที่ปรึกษาโครงการที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้านเกี่ยวกับสมุนไพร เชื้อก่อโรค นวัตกรรมจากยางพารา รวมทั้งอาจารย์และพยาบาลวิชาชีพผู้ดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่มีแผลติดเชื้อเรื้อรัง สุดท้ายแล้วทีมเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เบญญาแพชจะสามารถสร้างคุณค่าและส่งต่อให้ผู้ป่วยที่มีแผลเรื้อรังสำหรับการรักษาได้อย่างดียิ่งขึ้น เบญญาแพช More innovations, more choices.